สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ กลุ่มของพวกเรานะคะ ก็จะมานำเสนอในหัวข้อการพยาบาลอนามัยสิ่งแวดล้อมค่ะ แนวคิดพื้นฐานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม สิ่งแวดล้อม environment หมายถึง สิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวมนุษย์ อาจเป็นสิ่งที่เป็นรูปธรรม มองเห็นหรือสัมผัสได้ เช่น มนุษย์ พืช สัตว์ ดิน น้ำ อากาศ สิ่งของ หรือเป็นนามธรรมที่ไม่สามารถมองเห็นหรือสัมผัสได้ด้วยประสาทสัมผัสอื่นๆ เช่น ขนบธรรมเนียม ประเพณี วัฒนธรรม ความเชื่อ สิ่งแวดล้อมด้านกายภาพ สิ่งแวดล้อมที่มีลักษณะเป็นรูปธรรม มีทั้งสิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เช่น ดิน น้ำเย็น อากาศ ป่าไม้ ภูเขา แม่น้ำ และสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่น อาคาร บ้านเรือน ถนน เสื้อผ้า เครื่องมือ เครื่องใช้ต่างๆ รวมทั้งสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบตัวเรา เช่น แสงสว่าง เสียง ความสั่นสะเทือน ความร้อน เป็นต้น สิ่งแวดล้อมด้านเคมี สิ่งแวดล้อมที่มีลักษณะสารเคมี อาจอยู่ในสถานะของแข็ง ของเหลว หรือก๊าซ ซึ่งเกิดขึ้นโดยธรรมชาติ หรือมนุษย์สร้างขึ้น อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ได้ หากไม่มีการควบคุม โดยนำมาใช้อย่างเหมาะสม สิ่งแวดล้อมด้านชีวภาพ สิ่งแวดล้อมด้านชีวภาพ หมายถึง สิ่งแวดล้อมที่มีชีวิต เช่น จุลินทรีย์ พืช สัตว์ มนุษย์ สิ่งแวดล้อมด้านสังคม สิ่งแวดล้อมที่มีลักษณะเป็นนามธรรม เกี่ยวข้องกับการกำหนดพฤติกรรมและการใช้ชีวิตในสังคมของมนุษย์ เช่น จารีต ประเพณี วัฒนธรรม ศาสนา และกฎหมาย ความหมายของอนามัยสิ่งแวดล้อม ความหมายของอนามัยสิ่งแวดล้อม เป็นการจัดการและควบคุมสิ่งแวดล้อมที่เป็นหรืออาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์ ซึ่งเกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมที่มีผลกระทบสุขภาพ เน้นการป้องกันโรคจากสิ่งแวดล้อม และเสริมสร้างสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อสุขภาพ เพื่อให้เกิดความสมดุลของระบบนิเวศ ระหว่างมนุษย์และสิ่งแวดล้อม อันจะส่งผลให้มนุษย์มีความเป็นอยู่ที่ดีทั้งร่างกาย จิตใจ และสังคม ความสำคัญของอนามัยสิ่งแวดล้อม ความสำคัญของอนามัยสิ่งแวดล้อม จะช่วยลดอัตราการป่วย อัตราการตายของประชาชน เสริมสร้างสุขภาพของประชาชน สร้างสุนทรียภาพ และความเจริญของชุมชน และเพื่อส่งเสริมเศรษฐกิจของชุมชน ขอบเขตของงานด้านอนามัยสิ่งแวดล้อม หนึ่ง การจัดหาน้ำสะอาดน้ำประปา สอง การควบคุมมลพิษทางน้ำ สาม การจัดการเกี่ยวกับขยะมูลฝอยและของเสียที่มีลักษณะเป็นของแข็ง สี่ การควบคุมสัตว์อาร์โทรพอดและสัตว์ฟันแทะ ห้า มลพิษของดิน หก การสุขาภิบาลอาหาร เจ็ด การควบคุมมลพิษทางอากาศ แปด การป้องกันอันตรายจากรังสี เก้า อาชีวอนามัย สิบ การควบคุมมลพิษทางเสียง สิบเอ็ด ที่อยู่อาศัยและสิ่งแวดล้อม สิบสอง การวางผังเมืองให้เป็นสัดส่วน สิบสาม การคมนาคม สิบสี่ การป้องกันอุบัติภัยต่างๆ สิบห้า สุขาภิบาลของสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ สิบหก การดำเนินงานสุขาภิบาลเมื่อเกิดโรคระบาด เช่น เหตุฉุกเฉิน ภัยพิบัติ และการอพยพย้ายถิ่นของประชากร